วันก่อนนะคะนิดาก็โค้ชผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้บริหารท่านนี้ก็เป็น coachee ของนิดาโค้ชกับนิดามาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ทีเนี้ยประเด็นที่เขามาคุยใน coaching session วันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการที่เขาเจอคนในองค์กรของเขานะคะที่ชอบคิดลบแล้วก็พูดอะไรที่ลบๆอยู่ตลอดเวลานะคะเขาก็อยากจะรู้ว่าเขาควรจะจัดการยังไงดีนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่านำหัวข้อนี้มาพูดในวิดีโอนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอ่ะเจอกับเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าคนที่คิดลบมองโลกในแง่ร้ายนะคะแล้วก็อาจจะคิดวิตกกังวล ชอบเสพข่าวร้ายต่างๆ ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียหรือว่าในทีวีหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันเกิดมาจากอะไรนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากบุคลิกภาพนะคะ คือ คนเราอะแต่ละคนอะเกิดมาเนี่ยโครงสร้างของสมองของทุกอย่างสารเคมีของเราไม่เหมือนกันนะคะสำหรับบางคนเนี่ยระดับของคอร์ติซอลอย่างเงี้ยเขาเยอะกว่านะคะพวกฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนที่ทำให้วิตกกังวลเนี่ยนะคะสูงกว่าคนอื่น แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นประสบการณ์ของเขาที่เกิดมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงดูจากวัยเด็กนะอาจจะเคยมี trauma มาแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ยังไม่ได้เยียวยาตัวเองนะคะแล้วก็เกิดจากการเลี้ยงดูนะคะที่แบบในสถานการณ์หรือวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่เขาอะค่ะอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย วิตกกังวลอะไรแบบนี้ แล้วก็ถูกส่งต่อวิธีการคิดการมองโลกมาให้เขาแบบเดียวกันนะคะเขาก็เลยชินกับการที่จะคิดลบ มองโลกในแง่ร้าย มองคนในแง่ร้ายนะคะแล้วก็ทำให้เขา แต่ละวันเนี่ยเขาก็พยายามจะรับมือกับความรู้สึกที่ กังวลเหล่านี้นะคะพอคนเรามองโลกในแง่ร้าย เราคิดว่าอุ้ยคนนี้แบบ จะ คิดไม่ดีกับเราหรือเปล่า หรือว่าพรุ่งนี้จะต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่เลย หรือว่าทำงานโปรเจกต์นี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องล้มเหลวแน่เลยอะไรเงี้ย คือคิดไปในทางแง่ร้ายเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าคนที่คิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเขาก็จะมีความรู้สึกวิตกกังวลมากๆนะคะ ก็จะเหมือนกับเป็นคนที่แบบมี anxiety มีอะไรทีเนี้ยเขาก็จะรับมือโดยการพยายามจะพูดเรื่องเหล่านี้ออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย เพื่อที่จะเหมือนเป็นการคลายความกังวลของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับให้คนอื่นมารับรู้เกี่ยวกับเรื่องไม่ดีอันนี้กับเราไปด้วย ความรู้สึกที่วิตกกังวล ความรู้สึกที่แบบไม่โอเคของเราเนี่ยนะคะ เหมือนกับเป็นความรู้สึกว่าถ้ามีคนอื่นมารับรู้ไปกับเราด้วยเนี่ย เราจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะ แล้วเหมือนกับยิ่งถ้ามีคนมาเห็นด้วยกับเราหุยโลกมันเลวร้ายจริงๆด้วย คนเลวร้ายจริงๆด้วยอย่างเงี้ย เราก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนเป็นความรู้สึก แบบเหมือนมีคนเห็นด้วยกับเรา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โลกนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ มีคนมา confirm เราว่าสิ่งที่เราคิดอะมันเป็นเรื่องจริง แล้วก็เห็นด้วยกับเราเนี่ยเวลาที่คนเราอะอยู่ในแบบเราจะเรียกว่าเป็นการอยู่ในดราม่าอยู่ในความแบบคิดลบ อยู่ใน energy ลบๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ addictive นะคะ คือมันเสพติดนะคะ มันเสพติดจริงๆ แล้วนี่คือเหตุผลที่แบบบางคนที่แบบชอบนินทาคนอื่น ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น ชอบอะไรถึงได้เสพติดนะ หรือการคิดลบ การมองโลกในแง่ร้าย การดูข่าวร้ายวนๆๆเนี่ย มันเสพติดนะคะ มันทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่รู้ว่ามันมีเอฟเฟกอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเสพติดเกี่ยวกับเรื่องร้ายๆพวกนี้นะคะ คือถ้าถามว่าทำไมมันถึงเสพติดนะคะมันก็มีหลายเหตุผล อันแรกก็คือความคุ้นเคยนะ ยิ่งถ้าเราโตมากับดราม่าโตมากับความ toxic เนี่ยนะเราจะรู้สึกคุ้นเคย อันเนี้ยคือมันจะกลายเป็น comfort zone ของเรา กับการที่เราได้อยู่กับเรื่องดราม่าอยู่กับข่าวร้าย อยู่กับอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันคือความคุ้นชินทีนี้มนุษย์เราจะเลือกทุกอย่างที่เป็นความคุ้นชินหรือว่า familiarity นะคะ อะไรที่เราไม่คุ้นชิน เช่นการคิดบวก เรื่องราวดีๆอ่ะอันนี้เราไม่คุ้นชินเพราะเราไม่ได้เติบโตมาแบบนั้นนะ อันที่สองคือเวลาที่เราเล่าเรื่องราวเลวร้ายเหล่านี้ออกไป หรือการคิดลบหรือว่าดราม่าหรือเรื่อง toxic ต่างๆของเราออกไปเนี่ยแล้วมีคนสนใจ หรือว่ามีคนเห็นด้วยกับเราเนี่ยมันเหมือนเกิด emotional validation คือการที่แบบได้กลับมา confirm ว่าสิ่งที่เราคิดมันจริง ความรู้สึกเรามันจริงนะมันก็เป็นเหมือนการที่ช่วยให้เราแบบได้ connect กับคนอื่นนะคะทีนี้เวลาที่เราเข้าไปยุ่งกับเรื่องดราม่าหรือเรื่อง toxic หรือเรื่องข่าวร้ายต่างๆเนี่ยมันทำให้มีอะดรีนาลินหลั่งออกมาในตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเกิดความตื่นเต้นนะคะโดยที่มันก็แปลกใช่ไหมคือเรามาตื่นเต้นกับเรื่องที่ไม่ดี แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ลองไปดูข่าวร้ายที่เป็นข่าวน่ากลัวน่ากลัวมากๆสิคะสังเกตว่าหัวใจจะเต้นเร็วแล้วแบบมันอะดรีนาลินจะหลั่งออกมานะคะแล้วก็จะทำให้เราเสพติดภาวะแบบนี้ นอกจากนี้ค่ะการที่เราได้บ่นเรื่องคนอื่น ได้โทษคนอื่น ได้พูดเรื่อง toxic ของคนอื่น รวมไปถึงดราม่าของคนอื่น หรือเรื่องของการนินทาคนอื่นเนี่ยมันทำให้ทำไมรู้ไหมคะมันทำให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาของตัวเรา เพราะเรามัวแต่ไปยุ่งของปัญหาโลก ปัญหาสังคม ปัญหาข่าวอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่อง toxic ของคนอื่น มันก็ทำให้เราเนี่ยเอาเวลาไปเสียตรงนั้นหมด แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจกับปัญหาจริง ๆ ของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการทำให้เราหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบกับเรื่องของตัวเราเองด้วย ทีนี้เข้าใจกันแล้วว่าที่ไปที่มาที่คนคนนึงเนี่ยเขาทำแบบนั้นเพราะอะไร เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปตัดสินเขานะ เราจะได้มองเขาในมุมที่เข้าใจ แต่โอเค มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ตัดสินเขา แต่เราไม่ได้แปลว่าเราต้องทนกับพฤติกรรมนี้ต่อไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่มีคนใกล้ตัวเราหรือคนที่ทำงานนะที่คอยมาพูดเรื่องลบๆแบบนี้ มันส่งผลต่อเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทั้ง positivity negativity เนี่ยการคิดบวกคิดลบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ contagious นะคะ มันจะส่งผลต่ออารมณ์ของเราส่งผลต่อความนึกคิดต่างๆของเราส่งผลต่อวันวันนั้นของเราไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้อง set boundaries นะคะ เพื่อที่จะให้คนคนนั้นเขารู้นะว่าเขาไม่ควรจะทำแบบนี้กับเรา แต่แทนที่เราจะมองว่าเขาคือปัญหา เขาคือคนดราม่าจังเลย เขาคือคน toxic จังเลย น่ารำคาญจังเลยทำไมถึงไม่รู้ตัวที่มาทำแบบนี้ แล้วคนอื่นเขาเบื่อหน่ายอะไรเงี้ย แทนที่เราจะมองว่าเขาคือปัญหา ให้เรา shift focus กลับมาที่ตัวเราค่ะนะคะ อาจจะเป็นคนในธุรกิจเรา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นใครก็ได้นะที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ ให้เรา shift focus กลับมาที่เราว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์นี้นะคะ ในกรณีนี้ขอให้รู้เลยว่าเขาไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่คนที่ทำแบบนี้เขาไม่รู้ตัว ดังนั้นเนี่ย เราอ่ะควรจะบอกเขานะคะว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะมันส่งผลกระทบต่อตัวเรายังไงนะคะทำให้เราแบบเครียดทำให้เราแบบรู้สึกไม่โอเคทำให้เราแบบโฟกัสกับการทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเล่ามาเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราเลย ก็คือต้อง feedback ตรงๆ แต่ feedback โดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ feedback ด้วย แบบเหตุและผลนะคะ แล้วก็ด้วยความหวังดีต่อตัวเขาด้วยนะว่าเขาคงไม่รู้ตัว แล้วการที่เรา feedback ให้เขาฟังแบบนี้ถ้าเขาหยุดพฤติกรรมเหล่านี้เขาก็น่าจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับคนอื่นได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนเหล่านี้ไม่มีใครบอกความจริงกับเขา แต่ก็จะใช้วิธีการแบบเอาเขาไปพูดลับหลังไปนินทาบ้างอะไรเงี้ยแบบทุกคนก็จะไม่พอใจเขาโดยที่เขาอ่ะไม่รู้ตัว แต่ถ้าหากว่าเขามีปัญหาในชีวิตแล้วเขาอยากมาปรึกษาอยากมาเล่าความทุกข์ความโศกอะไรต่างๆที่เขามีแล้วอยากจะให้เราช่วยแก้ปัญหาหรืออยากให้เรารับฟังอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะคะนี่ไม่ได้แปลว่าให้เราเนี่ยแบบใครมาปรึกษาใครมาร้องไห้ใครมาเศร้าอะไรกับเราเราก็ต้องแบบบอกให้เขาแบบไม่เล่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าการที่เขามาเล่าเนี่ยก็ไม่ใช่ให้เขามาเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆๆๆมันจะมีกรณีที่แบบเขามาเล่าปัญหาส่วนตัวซ้ำๆๆแต่พอเราบอกวิธีการแก้เขาเขาก็ไม่สนใจแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะแก้แล้วเขาก็กลับมาเล่าปัญหาเดิมให้เราฟังอีกนึกออกไหมคะนั่นเท่ากับว่าเขาไม่รับผิดชอบกับปัญหาของตัวเขาเองแล้วก็เอาปัญหาของตัวเองมาเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะซึ่งแน่นอนวิธีแก้ก็คือ feedback เขาตรงๆนะคะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่สิ่งที่เขาพูดมันส่งผลกระทบกับเรายังไงมันแบบทำให้เรารู้สึกแย่ยังไงแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับเรายังไงดังนั้นเนี่ยขอให้เวลาที่มาคุยกับเราขอให้คุยกันเรื่องที่ดีๆเรื่องที่มีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะอันเนี้ยก็ถ้าเราพูดไปแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจนะคะแต่ว่าก็มีคนที่อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ยังคงทำพฤติกรรมนั้นต่อไปนะคะคุณก็ต้องไปคิดต่อค่ะว่าถ้าเขายังทำต่อไปแล้วเราพูดแล้ว1ครั้งแล้ว2ครั้งแล้วอ่ะยังไม่หยุดนะคะก็คงจะต้องหามาตรการระดับต่อไปนะคะเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องนี้